สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผม วันนี้เรามารีวิวนะครับผมเครื่อง เครื่องปั่นไฟนะครับ TEKSTER รุ่น ที เค แปดห้าศูนย์ศูนย์ อี นะครับผม จากร้านอุดมเครื่องมือช่างนะครับผม อันนี้เราซื้อมาจากกทมนะครับผมมาใช้งาน ในสวนของวรินทร์ฟาร์มนะครับผมเป็นเครื่องปั่นไฟ นะครับผมตอนนี้วรินทร์ฟาร์มกำลังทำบ้านบ้านสวนอยู่ที่ทุ่งนานะครับผม เลยตัดสินใจซื้อเครื่อง TEKSTER นะครับรุ่น ที เค แปดห้าศูนย์ศูนย์ อี นะครับ เจ็ดพัน เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับหรือว่า เจ็ดพัน วัตต์ นะครับรองรับเครื่องเชื่อม นะครับ เครื่องมือช่างนะครับไฟเบอร์ นะครับเครื่องเอ่อมอเตอร์ห้าแรงนะครับไม่เกินห้าแรงนะ อันนี้ก็คือ เอ่อทาง ด้านของช่างกำลังทำงานอยู่นะครับผมจะเป็น นะครับผมมีหินเจีย มี เครื่องเชื่อมนะครับผม ทราบว่าโครงหลังคายังไม่ได้ขึ้นนะครับผม ตัวนี้ ใช้งานได้นะครับกับ กับ งานเชื่อม นะครับเมื่อวานก็มีการเทส เชื่อม แบบไปแล้วนะครับผม ครับต้องหาอะไรคุมไว้ครับ เผื่อ กระแสไฟสะเก็ดไฟกระเด็นมาถูกน้ำมันเบนซินนะครับ มันไม่เข้ากันนะครับกับน้ำมันเบนซิน ปิดไว้ก่อนมาโชว์โชว์รุ่นนะครับผม เอ่อ เครื่องรุ่นเครื่องปั่นไฟ TEKSTER นะครับจากร้านอุดมเครื่องมือช่าง ยังไม่มีใครรีวิวรุ่นนี้นะครับ <laughs> ยังไม่มีใครรีวิวรุ่นนี้แต่เรารีวิวเพื่อการใช้งานของเราเอง นะครับผมและทางร้านก็ ขอให้รีวิวว่าถ้าใช้งานดี บอกด้วยนะครับแจ้งผ่านผู้ที่สนใจ เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟที่ใช้กับ บ้านสวนนะครับสำรองไฟไว้ใช้บ้านสวนหรือว่าจะสร้างบ้านสวนไม่มีไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ สูงสุดนะครับของ ของร้านอุดมหรือว่าจะมี มีรุ่นที่ต่ำกว่านี้ก็มีนะครับให้พี่น้องสอบถามไปทางร้านอุดมเครื่องมือช่างนะครับมีหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับเรามี ลิงก์ ติดต่อกับทาง ร้านโดยตรงนะครับผม ทางร้านแนะนำว่าสั่งของแล้วให้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับก่อนแกะกล่องให้ถ่ายวิดีโอทุกขั้นตอน แกะกล่องว่าสภาพเครื่องที่ไปถึงมือท่าน นั้นมันดีไหมนะครับผมมันชำรุดเสียหายไหมนะครับมันไม่ได้ชำรุดจากทางร้านนะครับอาจจะชำรุดจากการขนส่งนะครับ เพราะฉะนั้นทางร้านก็ ก็แนะนำไว้อย่างนี้นะครับผม เราเอาผ้าใบปิดไว้เผื่อกระแสไฟมันโดนมา กระเด็นมาถูกนะครับแล้วมันจะตุ้มตามเอานะครับผม ตอนนี้เราปั่นไฟเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมรองรับเครื่อง ตู้เชื่อม อ่าสามสามร้อยสามร้อยโวลต์นะครับไม่เกินนี้ ทางร้านแจ้งมาอย่างนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับสอบถามไปทางร้านเลยมีหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับอันนี้เรามารีวิว แทรกเตอร์ รุ่น ที เค แปดห้าศูนย์ศูนย์ อี เจ็ดพัน กิโลวัตต์นะครับหรือ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์สูงสุดนะครับผม ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ นะครับวันนี้เราก็จะสำรองไว้ใช้ในอนาคตนะครับเพราะบ้านสวนเสร็จแล้วไม่มีไฟเราก็จะใช้ตัวนี้ ให้แสงสว่างนะครับผม เนี่ยตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่นะครับผม เอ่อช่าง กำลังงานเชื่อม นะครับเอ่อ งานไฟเบอร์ไม่มีปัญหาครับงานไฟเบอร์เครื่องเดิน เดินเงียบนะครับส่วนงานสว่านก็เงียบเช่นเดียวกัน นะครับเราเราจะหนักที่ตู้เชื่อมนะครับผมเพราะว่าขึ้นขึ้นโครงหลังคานี่ก็จะเป็นงาน งานของเครื่องเชื่อมทั้งหมดเลย นะครับสว่านนี่จิ๊บจิ๊บนะครับผม เอ่อมารีวิวให้พี่น้อง เอ่อได้ดูกันนะครับผมเผื่อเป็นทางเลือกของคนที่จะมาอยู่ อยู่สวนนะครับผม มองไปก็มีแต่ทุ่งนานะครับผมยังไม่มีไฟฟ้า ของการไฟฟ้าเข้ามานะครับผม ครับ มองครับผมนี่ ครับอยู่อยู่กลางป่ากลางดอยก็สามารถใช้ได้นะครับผม เออเนี่ย ยังไม่มีไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้ามาเราก็ ซื้อเครื่องนี้มามาใช้ก่อนนะครับผม เอารุ่นที่ สุดๆไปเลยนะครับเต็มที่ นะครับกำลังไฟ เอาเต็มที่ไปเลย เพราะว่ามันจะได้รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทนะครับที่เป็นเครื่องมือช่างหรือว่าเครื่อง เครื่องมือในครัวเรือนนะครับเครื่องใช้เครื่องในครัวเรือนของเรานะตู้เสื้อผ้าตู้ตู้เครื่องซักผ้าเออไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเครื่องซักผ้าประมาณนี้นะครับผมที่เราต้องต้องได้ใช้ นะครับ อ่าอันนี้เป็นงานเชื่อมนะครับเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานขึ้นโครงหลังคานะครับตอนนี้เป็นงานปูพื้นไปก่อนนะครับมีเชื่อมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้างานขึ้นโครงหลังคาจะมีการเชื่อมตลอดทั้งวันนะครับผม เราก็จะลากยาวไปเลยแล้วมาอัดคลิป ว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันครับผมเอ่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับเราไม่ได้มาขายพันธุ์ข้าวนะครับ เออเรามารีวิวการใช้งานเครื่องแทรกเตอร์เครื่องปั่นไฟ นี่แทรกเตอร์ รุ่น ที เค แปดห้าศูนย์ อี จากร้านอุดมเครื่องมือช่างนะครับผมขอบคุณครับ เครื่องปั่นไฟนะครับรุ่นแทรกเตอร์รุ่น แปดพันห้าร้อย อี นะครับ วันนี้เรานำมาเชื่อม งานเชื่อมบ้านนะครับบ้านสวนของเรา มีทั้งตู้เชื่อม ไฟเบอร์นะครับ สำหรับงานช่างเลยตัวนี้ ตัวนี้ช่างบอกว่าใช้แล้วดีครับ รุ่นนี้นะ มีสว่านด้วยนะครับเออสว่านกระแทก สำหรับงานช่าง เราซื้อมาจากร้าน อุดมนะครับผม อุดมเครื่องมือช่าง ทางร้านก็บริการเป็นอย่างดีนะครับผมสินค้า มีปัญหารับเคลมครับผม รับเคลมและรับซ่อม อันนี้เรา เอามาติดตั้งไว้ในร่มนะครับ เอ่อรุ่นนี้ สูงสุด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ครับ เจ็ดพัน วัตต์ นะครับผม เอ่อสับ ได้รองรับได้ถึง เจ็ดพัน เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ นะครับรุ่น เอ่อเนี่ยแทรกเตอร์ ที เค แปดห้าศูนย์ ครับ งานเชื่อมทั้งงานเชื่อมทั้งสว่านนะครับ พร้อมกันไปเลย นี่นะครับผมสำหรับบ้านสวน ซื้อมาสำหรับ ทำบ้าน สวนโดยเฉพาะ สว่านกระแทกครับใช้ได้ครับ ที่ใช้เครื่องมือช่างอยู่ตอนนี้ก็มี อ่าออกเชื่อม นะครับ ตู้ออกเชื่อม แล้วก็สว่านกระแทกแล้วก็ไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับผม ดูกันยาวๆครับ มันจะมีงานโครงหลังคานะครับ ที่ต้อง ลากกันยาวๆสำหรับตู้เชื่อม อ่า อันนี้สว่านครับ เนี่ยอันนี้สว่าน สว่านกระแทกนะครับผม สว่าน ตู้เชื่อมใช้แล้วไม่มีปัญหาครับ สำหรับงานโครงหลังคาใช้ตู้เชื่อมอย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้ขึ้นโครง เดี๋ยวเทพื้นก่อนครับ เทพื้นก่อนแล้วก็ คงจะเป็น งาน เชื่อมโดยตรง เดี๋ยวเรามารีวิวสำหรับเครื่องเชื่อม นะครับ กับเครื่องปั่นไฟ TEKSTER แปดพันห้าร้อย อี นะครับผม นี่ สว่านนี้เงียบครับ ใช้สว่านนี้เครื่องปั่นไฟเดินเครื่องเงียบ แต่ว่าถ้าออกเชื่อมเครื่องก็จะจะ เร่งเครื่องขึ้นนะครับ เสียงดังขึ้น เอ่อรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับผม คงต้องใช้ กับ บ้านหลังนี้ทั้งทั้งหมดทั้งหลังนะครับ ทั้ง ทั้งงานเชื่อมงานเจาะงานปูพื้นตัดกระเบื้องต้องใช้เครื่องนี้ทั้งหมดเรา ซื้อมาเพื่องานช่างโดยเฉพาะนะครับผม ไม่ผิดหวังครับสำหรับเครื่องนี้